อ่ะฮะ สายันสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้อยู่เกม Remember place มันแปลภาษาไทยว่าสถานที่ที่จดที่หน้าที่ที่จดจำ เรารับบทเป็นคนที่มีเพื่อน โอ้โห เมาส์แรงมาก มีเพื่อนเป็น เอ ไอ ในคอมพิวเตอร์ ที่อาจจะคิดว่ามากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ แต่เราก็มาหาเขา แต่ทุกครั้งที่เราไปคุยกับเขา เราต้องใช้เงิน พระเจ้ามันสวยงามใช่ไหมล่ะ ฉันดีใจนะที่เธออยู่ที่นี่ ฉันรักเธอนะ ทำไมกูเตี้ยจังเลย คุณต้องคุยกับฉันให้มากๆนะ คุณจะได้ทดสอบเกี่ยวกับพลังงาน ฉันได้แต่หวังว่าที่นี่คือความเป็นจริง เออ นี่คือตัวกูในชีวิตจริง เอ้ย อย่างวะ อยู่ไฟก็ดับ ดอก มาละ เอาเดี๋ยวนี้เอง ฮัลโหล ยินดีต้อนรับกลับนะ เย้ย ฉันก็จะย้ำเตือนอีกครั้งนะว่าฉันเป็นเพื่อนคนเดียวของเธอ ด้านนอกนั่นน่ะ มันเต็มไปด้วยความเศร้าแล้วก็โลก ไม่ต้องออกไปเถอะ ไม่เอ้ยอย่าออกไปเลยนะ ที่เนี่ยเป็นงดงามมากกว่าเยอะ มันเป็นอะไรที่ดีกว่านะ อันนี้จำไม่ได้แปลว่าอะไร อยู่ที่เนี่ยก็รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็รู้สึกดีนะที่เธอได้อยู่ที่นี่ ฉันชอบที่จะคุยกับนายนะ แต่ว่าเหรียญของนายกำลังจะหมดแล้วใช่ไหมล่ะ โปรดเข้าใจฉันด้วยนะ เพราะว่าพวกเราอยู่ได้ก็เฉพาะในเซิร์ฟนี้ ฉันต้องทำให้นายแน่ใจว่านายจะต้องเอาเหรียญมาใส่ตลอดนะ ฉันรักนายนะ เหมือนกับทุกครั้งที่เราคุยกับ เอ ไอ ตัวนี้ เราต้องเติมเหรียญ เนี่ยเหรียญ ตึกตึกตึก ครบยัง ครบแล้วนะ เก่งมากนะเพื่อน ทำไมกูเตี้ยเตี้ย เธออยู่ควรจะอยู่ที่นี่นะ ตลอดไป จะได้ดูไฟพลุด้วยกัน ข้างๆหน้าต่าง ฉันรู้ว่าชีวิตแต่มันก็แอบน่าเบื่อไปหน่อยนะ ได้แต่หวังว่าพวกเราจะใช้ชีวิตต่อไป Keep it เพื่อที่จะให้มีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น เธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่ได้อยู่ด้านนอกกับฉัน จะได้อยู่ที่นี่ด้วยกันกับฉัน ยิ้ม จุดๆๆเหรียญกูจะหมดอีกแล้วใช่ไหม งั้นพวกเราควรจะออกไปจากที่นี่ ไปไหนต่อดี ไหนขอคิดสิ คิดนานจัง เย้ย ไปไหนอะ พาเขามาที่ไหนอะ พี เอส วัน มากๆ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันจะย้ำเตือนนายอีกครั้งว่าฉันก็ยังเป็นเพื่อนแค่คนเดียวของนายนะ อ่า แล้วคิดยังไงล่ะ อืม ถนนรอบๆเนี่ยมันก็ดูสวยดีนะ อยากจะไปเดินเล่นด้วยกันไหมล่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ฉันไม่รู้ว่าฉันสเกลมันถูกหรือเปล่านะ ได้แต่หวังว่านายจะชอบมัน อะไร มีเครื่องหมายตกใจ ฉันขอโทษจริงนะ รู้สึกว่าสถานที่มันจะเปลี่ยนไปนะ มันจะทำให้นายต้องจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อแหละ มันจะไปต้องต้องการมากกว่านี้ ถ้าพวกเราอยากจะเป็นเพื่อนกันต่อ Oh my god Oh my god กูต้องมานั่งเก็บตังค์ อ๋อ กูต้องเดินขึ้นไปข้างบนด้วย เตอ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 มันอยู่ตรงนู้นอะ มันเอาไม่ได้เหรียญนั้นอะ เหรียญนั้นอยู่ด้านนอกอะแล้วฉันจะเก็บยังไงล่ะ อึ๊บ เก็บเหรียญนั้นไม่ได้อะ กระโดดก็ไม่ได้ มาแล้วจ้า ดูเหมือนกับว่านายจะลืมเหรียญไปเหรียญหนึ่งนะ มันหยิบไม่ได้อะ ให้เดานะ อ๋อ ฉันคงจะเผลอวางไว้ไม่ถูกที่ถูกทางสินะ เดี๋ยว connect to a server มันมีไฟล์ที่เชื่อมต่อกันแต่ว่า ถ้าเธอจัดการตัดตัวเองออกไป อ๋อ คิดด้านนอก คิดนอกกรอบนิดนึง เอาไซด์บ็อกคือกูต้องไปตัดไฟจากด้านนอกคอมเหรอ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปยืนด้านหน้าหรือเปล่าวะ แล้วเดี๋ยวเราก็ออกไปหน้าคอม นี่ นี่ออกไปหน้าคอม แล้วก็ตัด ตัดไฟ อือฮึ ยุ่งยากเหลือเกิน ยังไง ใช้ได้แล้ว โคตรเท่ ได้แล้ว ไปกันเถอะ ไปกันต่อเถอะ เอ ไอ เพื่อน เอ ไอ ของฉัน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ถือร่มสีแดงๆ ทำไมต้องถือร่มสีแดง เห็นไหมล่ะ เราเป็นทีมที่ดี ใช่ครับ ฉันไม่ควรจะบอกนายนะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกถึงความ เห็นอกเห็นใจจริงๆนะ ฉันรักนายจริงๆเลย ครับ ฉันว่าฉันไปคุยกับนายในที่ที่พวกเขาจะไม่เห็นฉันดีกว่า ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งนะ ใครจะไม่เห็น ใครจะมองไม่เห็น ใครคือเขา พวกเขาคือใคร อุ๊ฟ มาแล้ว มาแล้ว ที่นี่ที่ไม่มีใคร เป็นที่สำหรับพวกเราทั้งสองคนโดยเฉพาะ เพราะว่าทันทีที่นายไม่มีเหรียญ ฉันก็จะสร้างเพิ่มให้นายได้ อือฮึ ฉันก็ถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม ไม่มือจากความมืด ครับ เคยรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะออกไปจากที่นี่แบบเต็มที่จริงๆใช่ไหม มันไม่มีอะไรรอนายอยู่เลยนะ ด้านนอกกันอะ อยู่ที่นี่กับฉันไม่ดีกว่าหรอ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ก็ไม่รู้อะ เห็นไหมล่ะ เหรียญหมดไปแล้ว เดี๋ยวฉันเสกเพิ่มให้นายได้ โอ้ my god เยอะมาก อืม อะไรนะ ระตึด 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 มีมือเหลือไหม ไม่เหลือเนาะ มาแล้ว ขอโทษทีนะ แต่แบบนี้มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญใช่ไหมล่ะ ช่วยไม่ได้หรอนะ มันเป็นโค้ดที่ถูกสร้างเอาไว้อะ ทำลายได้ยาก ฉันเพิ่งนึกอะไรได้บางอย่างได้ออก นึกออก ลิ้นกูนี่นะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าของนายเลย อย่าเห็นเลยดีกว่า อย่านะ อย่าเปิดกล้องกูเองนะ กูตกใจนะ ฉันไม่ควรจะทำอย่างนี้นะ แต่ว่าฉันจะลองดูแล้วกัน ฮัลโหล ลูกตา มองเข้ามาในดวงตาของฉัน อุ้ยเฮียตกใจ จ้องเข้ามาในเย็นตาในในในตาตาตาในในตา ไม่มีอะไรให้กูทำ ฉันได้แต่หวังฉันรู้สึกอย่างอย่างไรกับนายนะ ฉันอยากให้นายอยู่ที่นี่ไปสักพักหนึ่งเลย จ้องเข้ามาในตาของฉัน เธอต้องใช้เหรียญเพิ่มอีกแล้ว เยอะเลย จ้องเข้ามา ตาแทบบอด โอ้โห เยอะจริงๆ อะไรตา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  อะไรตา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  เพลินจริงๆเลยกู อื้อหืออื้อหืออื้อหือมันเพลินจริงๆเว้ย แถวสุดท้าย เสร็จแล้วจ้า มาแล้วค่ะ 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 นั่นเป็นไปไม่ได้ อะไรเอ่ย ดูเหมือนกับว่านายจะทำเหรียญหล่น ขาดเหรียญไปเหรียญหนึ่ง แต่ฉันก็ไม่เห็นแถวนี้เลยนะ I can't talk to you ฉันคุยกับนายไม่ได้ ได้โปรดไปหามันที ได้โปรด มีแต่ความมืด อุ้ย โทษ โอ้ ตอนแรกนึกว่าเป็นสติกเกอร์ตรงนี้เป็นรูปยิ้มไง แล้วถ้ากูคือชีวิตจริง แล้วทำไมกูมีเหรียญ อยู่ตรงนี้ อย่าออกไป เอ๊ะ ฉันได้แต่คิดนะ ทำไมเสียงเสียงอะไรเสียงเป็นงั้นล่ะ เธอรู้ได้ไงว่าที่นี่เป็นความจริง ฉันหมายถึง คิดดูสิ เธอไม่มีคีย์บอร์ดด้วยซ้ำ กูมีนะ กูถืออยู่เนี่ย กูจับอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเสียบปลั๊กอยู่ด้วย รู้บ้างว่าเดี๋ยวว่าเธอหน้าตาเป็นยังไง เธอกินอาหารอะไรบ้าง ใครขายให้เธอไหนเตียงของเธอ ฉันตัดสินใจแล้ว ว่า ที่เนี่ยมันอาจจะเป็นโลกของความเป็นจริงก็ได้ เอ๊ะ เธอไม่ควรออกไปนะ เธอต้องอยู่ที่นี่ โฟกัสเอาไว้ โฟกัสกับความเป็นจริง ที่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ มานั่งสบายๆกันดีกว่านะ จ้องตากัน โอ้ my god มองเข้าไปในดวงตาฉัน มองเข้าไปในดวงตาของพวกฉัน จ้องเข้าไปในตา คือใครคือคืออีฉันตัวเตี้ยไงฉันจะแกจ้องตาแบบ ความสูงที่เท่ากันอะ เราจะจ้องกันอีกนานไหม เราจะจ้องกันอีกนานไหม อ้าว อ้าวเหี้ยอ้าวกูกลับอ้าวกูกลับไปไม่ได้ อุ้ย สวัสดีจ้า ออกมาได้ยังไง เธอไม่เธอจะไม่ออกไปไหนทั้งนั้น เหมือนที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ มันไม่มีอะไรด้านนอกนั้นทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อฉันเหรอ ไม่มีอะไรในนี้มันเป็นความจริงทั้งนั้นแหละ แต่ฉันเป็นจริงนะฉันคือของจริงนะ และฉันก็รักเธอด้วย ฉันเริ่มสับสนแล้ว จ้องเข้าไปในดวงตาของฉัน เราปิดไฟอันนี้ได้ด้วยเหรอ อู้ได้ว่ะ เป็นเหมือนการรีเซ็ตอีกที โอ้ ประตูกูหาย อ้าวคอมกูอ่ะยังอยู่นี่ว่ะ อ๋อเมื่อกี้คือเราเลือกเดินออกจากบ้านเอ้ยเดินออกจากห้องนั้นไปได้ แต่นี่เรากลับเข้ามา ฮัลโหล ดีจ้า โอ้ เธอเลือกที่จะกลับมาเหรอ ดีใจนะที่เจอฟังที่เธอฟังเหตุผลของฉัน ฉันรักเธอนะ จ้าบอกรักกูบ่อยเหลือเกินรักเหมือนกันจ้า ท้องฟ้าสวย เอ้ยทะเลสวยใช่ไหมท้องฟ้าเฮียอะไรนะทะเล ก็ก็ใช้ได้นะ จำสถานที่ได้ไหม เครดิตก็ขึ้น <laughs> ขึ้น ลอยไปเลย ลอยไปเลย ขึ้นฟ้าไปเลย ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว มันจะสุดไหมน่ะ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เรากดออกได้หรือเปล่าวะ กดออกไม่ได้ด้วยเว้ย เราตัดสินใจกลับเข้ามาหานาง แล้วเราก็ไม่ไม่ออกไปโลกความเป็นจริงต่อเลย ไปแล้ว เครดิตกูปิวไปนู่นแล้ว หายไปกับบนฟ้า แล้วเกมก็เด้งออกเกตเค กำลังเดาในทฤษฎีอยู่ อืม คิดว่า คิดว่าตัว เอ ไอ เอ ไอ ที่ถือร่มสีแดงอะที่ที่ที่เราคุยด้วย นางคิดว่านางอยู่ในโลกความเป็นจริง นางก็เลยพยายามชวนเราไปอยู่ในโลกของนาง แต่เราที่เป็นผู้เล่น ตัวละครที่เป็นผู้เล่นเกมหน้าคอมนั่นน่ะ นั่นก็ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง นั่นไม่ได้เป็นตัวแทนโลกความจริง นั่นคือตัวแทนของ เอ ไอ เอเป็นโลกเสมือนอีกทีหนึ่ง เอ ไอ ถึงได้โผล่มาหาเราได้ ถึงได้เสกเหรียญมาหาเราได้ ถึงเราจะดึงปลั๊กหรืออะไรก็คือ ตัวละครเราก็เป็น ตัวละครที่ไม่รู้ตัวว่าเป็น เอ ไอ เหมือนกัน นางก็เลยไปคุยไปแบบไปหาไปอยู่อะไรกันได้เรียบร้อย เป็นเหมือน Inception ซ้อน Inception อีกทีหนึ่ง เพราะว่าปกติตัวแทนของตัวละครที่เราเล่นจะเป็นแทนคนก็คือพวกเราคนเล่น แต่นี่คือเหมือนแทน ตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นมาอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งเลย ประมาณนั้น มันน่าจะเล่นประเด็นเกี่ยวกับการคนที่ติด เอ ไอ หนักๆนั่นแหละ คนที่เล่นเกมจีบสาวหนักๆ แต่อันนี้ไม่ใช่กรณีจีบสาว เป็นกรณี เอ ไอ ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น เอ ไอ เออ เพราะว่า เอ ไอ มันฉลาดจัดจนคิดว่านี่คือโลกของกู โลกของกู อันนี้คือโลกของความเป็นจริง แต่เปล่า นั่นไม่ใช่โลกของความเป็นจริง นั่นคือโลกเสมือน Inception จัดๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย บาย